สวัสดีครับทุกคนพบกับผมการจาก KantEstate ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่วิวเขาเหมาะกับการสร้างบ้านอย่างมากครับ ในพื้นที่ชลบุรี พื้นที่ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆอยู่หรือว่าอยู่ตรงข้ามเลยกับวัดเขาช่องลมครับ ตรงโน้นที่เห็นรถจอดเยอะๆอยู่ไกลๆครับ คือ วัดเขาช่องลม อยู่ตรงกันข้ามเลย และนอกจากนั้นครับนี่ครับเป็นวิวภูเขารอบๆเลยครับ ถ้าหากว่าใครนะครับกำลังมองหาที่ดินสำหรับสร้างบ้าน เป็นแบบวิวภูเขาในอำเภอศรีราชาอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากสักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เยี่ยมมากๆเลยครับ ดูผมของผมนะครับ ขนาดว่าวันนี้คือเซ็ตทรงมาแบบแข็งเป๊กแล้วครับ แต่ว่าลมแรงมากครับวันนี้ นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับ ว่าบรรยากาศข้างบนแบบ Bird Eye View จะเป็นยังไงบ้าง แล้ว ติดตามไปชมกันเลยนะครับ
ที่ดินแปลงนี้นะครับ ถือว่าอยู่ใกล้กับภูเขามากๆครับ ห่างจากภูเขาเพียงระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น ที่ดินที่แบ่งขายนะครับ เหลือเพียง สอง แปลงเท่านั้น มีแปลงขนาด สอง ไร่ สอง งาน และก็แปลงขนาด สาม ไร่ครับ โดยในแปลงที่ดินมีการนำไฟฟ้า สาม เฟสเข้ามาในแปลงแล้วเรียบร้อย ส่วนน้ำประปาก็เป็นน้ำประปาของชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะมากๆสำหรับการทำบ้านพักตากอากาศสำหรับใครที่อยู่ในชลบุรีและอยากออกมาอยู่ชานเมืองนะครับ ขอแนะนำ มาดูที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
สำหรับใครนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ เข้ามา ติดตามผมได้หรือว่าสอบถามผมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด แปด หก ห้า ห้า เก้า นะครับ เบอร์โทรที่ผมให้ไว้ใน ด้านล่างคอมเมนต์นี้นะครับ แล้วเข้ามานะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ราคาที่ดินแปลงนี้ ขออุบไว้ก่อน ถ้าใครอยากรู้ทักส่วนตัวมานะครับ